หัวหน้าเหรอเฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงพุ่มไม้กินคน เฮ้ย ลอยตัวนี้เข้าไปหลังหินน่ะ
Let's do this.
農民が通ったら痛めつけてやれ。こっちは本気だと見せつけろ。
มันไม่เห็นได้ยังไงวะไอ้ตัวเนี้ย เสียงอะไรอะ รู้จักพุ่มไม้กินคนไหม พุ่มไม้กินคนอะ วิข้างหลังก็เห็นเหรอ เข้ามาเลยหนู รู้จักพุ่มไม้กินคนมั้ยรู้จักพุ่มไม้กินคนไหม อะไรปะ ไงอะโดนพุ่มไม้กินคนอะ อ่ะ บ๊ะ ดุกันเป็นแถบ โอ้ยขวาน เฮ้ยใครวะ หัวหน้าเหรอเฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงพุ่มไม้กินคน เฮ้ย เฮ้ยนั่นเสียงอะไรอะ เดี๋ยวก็รู้ เสียงพุ่มไม้กินคนนี้ เข้ามาดิ
終わった。
คอหักเลยมึง
盗賊はもう戻ってこない。
<laughs> เสร็จภารกิจ <laughs>